โอเคใส่เข้าไป
คานี่ครับเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วถึงไหนแล้ว
เหลือแค่เห็ดครับใกล้เสร็จแล้วครับ
แล้วไก่แน่ใจไหมว่าสุก
แน่ใจครับใช้เป็นย่างก่อนครับแล้วค่อยเอาไปอบไมโครเวฟต่อครับ
เรียนรู้ได้เร็วนะเก่งมากครับตั้งใจต่อไปเร็วเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้ว
ครับขอบคุณครับ หนังไก่กรอบตัวไก่ก็นุ่มมั่นใจครับผมอ่านมาอย่างดีเลยครับ
และจานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ คานี่ค่ะ
คานี่ สู้ๆนะ
ผ่านแล้วเขาก็ลองดูว่าใครจะได้จานที่ดีที่สุด
มาเริ่มกันที่จาน A สลัดผักไก่ย่างซอสเทริยากิพร้อมเห็ดอบชีส
ผมว่าเขาน่าจะชอบตรงเห็ดอบชีสครับเพราะว่าเด็กๆชอบกินชีสครับ
เชิญเชฟทั้ง7คนชิมอาหารได้เลยค่ะ
เขาไม่กินผักกันแน่เลยอ่ะ ช่วยกินแต่ผักกัน อุ้ยกินกันหมดหมดถ้าเกิดกินหมดแสดงว่าอร่อย
คอปเตอร์คะ
ครับ
ไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่าจานนี้เป็นยังไงบ้าง
ไก่ มีรสชาติอร่อยครับ มีเห็ดอบชีสคอปเตอร์ชอบมากครับ
ชอบมากครับ
แล้วเกรซล่ะคะ
หนูว่าไก่มันมีรสชาติเข้าถึงเนื้อค่ะเห็ดอบชีสถ้ากินกับผักพร้อมกันมันจะรสชาติพอดีกันค่ะ
ปานพุทธครับ
เห็ดอบชีสอะ นุ่มมากเลยครับ
เห็ดมันก็นุ่มอยู่แล้วปะ
สลัดก็อร่อยครับ อร่อยทุกอย่างครับพูดง่ายๆนะครับ
ซันล่ะครับ
ไก่นุ่มมากแล้วก็ซอสอร่อยครับสลัดก็อร่อยเหมือนกันครับกินทุกอย่างด้วยกันแล้วก็มันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ
น่าชอบเห็ดอบชีสที่สุดเพราะน่าชอบกินชีสค่ะ
100% เนี่ยอลิน่าให้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็ม100ค่ะ
ก็ดีใจเพราะว่า มันอร่อยครับ
ที่ชอบน้อยที่สุดก็ tomato ค่ะ
มะเขือเทศ
เพราะว่าหนูเคยชิมแล้วหนูก็ไม่ชอบอะค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือคนทำใช่ไหมคะ แค่หนูไม่ชอบมะเขือเทศ
หนูก็ไม่ชอบมากอะค่ะ
พูม่าค่ะ
ผมชอบชีสนะครับพอผมลองเอาไปกินกับไก่ก็คือมันอร่อยผมลองกินกับผักด้วยมันเข้าได้ดีกันเหมือนกัน
คนชมเยอะมาก แบบทุกคนเลยครับ ก็ดีใจครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H Group.